ช่วง Easy Test Bike
สวัสดีครับวันนี้พบกับน้องเบล
และพี่ไม้
ในช่วง
Easy Test Bike
รายการที่จะพาคุณมารู้จักมอเตอร์ไซค์ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่
แล้วมาดูกันว่าเพื่อนๆเหมาะกับรถรุ่นไหน ไปดูกันเลยค่ะ
ไปครับ
วันนี้เราจะพามา test ride SHERCO SEF สองห้าศูนย์ และพบกับ test rider ของเรา แล้วเราก็ได้พบกับเขากันแล้วนะคะ พี่โบ๊ทธนรัตน์เพ็ญจันทร์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมโบ๊ทธนรัตน์เป็นจันทร์ครับ จากช่อง YouTube เซเว่นวัน Online ครับ ใครที่เคยติดตามก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ วันนี้ได้มาที่สนาม Perfect Riding ที่นิมิตรใหม่ ได้มาลองทดสอบคันนี้ครับ SHERCO SEF สองห้าศูนย์ นะครับ
เป็นไงบ้างคะ
จากที่ครั้งแรกขึ้นไปขี่ก็รู้สึกว่านุ่มมากนะครับ ปกติแล้วผมจะขี่แต่เป็นมอเตอร์คอร์สเต็มรูปแบบเป็นเนินโดดนะครับ ยังไม่เคยขี่เป็น Enduro แบบนี้ พอมาขี่ก็รู้สึกได้ถึงความนุ่มแล้วก็ความนุ่มนวลไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพหรือว่าระบบเครื่องยนต์ พอลงมาทดสอบที่สนามจริง ๆ ที่เขามีอุปกรณ์ด่านทุกแบบเลยไม่ว่าจะเป็นขอนไม้หินนะครับขี้โคลนขี้เลนอะไร ถือว่าสนุกมากนะครับ ก็เดี๋ยวต้องแอบไปลองอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ Sherco คันนี้เหมาะกับเพื่อนๆไหม Easy Test Bike วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเบลและพี่โบ๊ท
พี่ไหมด้วยครับ
อ้าว
ครับ ขอตัวลาไปก่อนวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อ เซเว่นวัน Online มาแย่งหน้าที่พิธีกรชายช่วง Easy Test Bike จะเป็นอย่างไรตามไปชมกันครับ
Seven One Test Bike เดินมาอย่างมาดแมนเลยเราก็หล่อใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โอ้ยประตูมันไม่หลบเฮ้ยโอ้ไม่ได้ยังหล่ออยู่นะครับเอ้ยโอ้โหไม่ไหวว่ะเฮ้ย เออ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่วง เซเว่น วัน Test Bike นะครับกับน้องเบล
และพี่โบ๊ท
รายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับหำทั้งใหญ่ทั้งและหำรุ่นเก่านะครับ
แล้วมาดูกันว่าหำแบบไหนที่เหมาะกับเพื่อนๆนะคะ
ไปครับไปดูหำกันเลย
นี่ค่ะ
<laughs> โอ้ยเห็นเขาเล่นกันก็เลยอยากขอพี่ก็เล่นบ้างโอ้ยเจ็บจริงอ่ะ